Hi สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกมมือถือนะ ซึ่งเกมนี้นะมีชื่อว่า Fun High School นั่นเอง โอเค เป็น เกมที่รู้สึกว่าจะต้องสนุก เพราะว่าชื่อเกมก็บอกแล้วว่า Fun ที่แปลว่าสนุก <laughs> การไปโรงเรียนจะต้องสนุกมาดูกันว่าการไปโรงเรียนจะสนุกอย่างไรณตอนนี้เราได้รับบทบาทเป็นพ่อหนุ่มตากลมผมทอง เยอะไปเลยดีกว่า เริ่มวันแรก วันแรกของการไปโรงเรียนจะเป็นไงนะ อันดับแรกเราต้องมาทำกาแฟก่อนเหรอ โอ้ตอนเช้า โอ้ดูน่าจะเป็นเด็กแบบว่าอะไรว่าเด็กแบบผู้ดีเหรอ กินกาแฟก่อนไปโรงเรียนเหรอ ปกติเราก็จะแบบกินนมอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่เสร็จแล้ว นี่กินกาแฟนะ มีความแบบว่าโตแล้ว <laughs> โอเค เราเดินทางมาถึงโรงเรียนแล้ว โอ้ทำไมมาถึงวันแรกก็มีข้อสอบเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว เข้มข้นมากตั้งแต่วันแรก ซึ่งเรานั้นที่ไม่รู้เรื่องราวก็ต้องทำการ เรียกว่าความรู้รอบโต๊ะ อุ้ยนี่ อู้คุณครู อย่ามาทางนี้นะครับ ผมกำลังจับจ้องเพื่อน โอ้เฮ้ย เห็นได้ยังไง เอาใหม่นะ เอาใหม่ รอบนี้บอกเลยว่าต้องจับไม่ได้ ต้องแบบ หูไวตาไว ว่องไวเหลือเกิน ปั๊บ เรียบร้อย เป็นไงเรา ยังไม่ทันรู้สึกตัวเลยยังไงล่ะ อ้าวแล้ว เรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้น <sighs> เรื่องราวความรักในวัยเรียนว่าซานโอ้ นี่นะเราต้องแบบว่าเข้าไปจีบสาวท่านหนึ่งอะมาลองกันเลยดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นสาวคนไหน สาวผมทองคนนั้นอย่างนั้นเหรอ โอ้ หลบหน่อยฮะ อย่ามาทางเดี๋ยวทุกคนกรุณาอย่าขวางทางรักของผม โอ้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 เดี๋ยวจะโดนชนเอา โอ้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 ชนชนโอ้โอ้ อย่าเดินอย่าปาดหน้ามาแล้ว โอ้แม่สาว สวัสดีจ้า <laughs> มาจีบสาวนะว่าซะโอ้ เราได้ new skin ได้ชุดใหม่ เอาสิ เอาเลย ดูเหมือนว่า หลังจากที่เราตื่นเช้า กินกาแฟ ไปโรงเรียนแล้วก็ได้ทำการทดสอบความรู้รอบโต๊ะ แล้วก็ได้พบปะกับสาวงามท่านหนึ่ง แล้วก็ได้กลับมาบ้านแล้วนี่เราเลิกเรียนแล้วเรากลับมาบ้าน unlock the door เราต้องเปิดประตูบ้าน ที่ การเข้าบ้านปกติเนี่ยมันต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิเรามาจดจดจ้องจ้องท่านี้อยู่หน้าประตูบ้านคนอื่นเขาจะคิดว่าเราเป็นขโมยเอาเด้อโอ้โอ้ได้แล้วอีกนิดนึงเหรอโอ้ได้แล้วนี่ไงไขประตูแล้ว จริงจังมากแม้กระทั่งการไขประตู โอ้ special GF ยา special girlfriend แน่ๆเลยใช่ไหมนี่คือเราจะซื้อชุด เราสามารถให้ชุดกับแฟนสาวของเราได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยเอาสิสาวๆก็ต้องชอบอยู่แล้วเรียบร้อยเข้ามาในบ้านแล้วอู้ในบ้านมีเหรียญมีเงินอยู่เต็มไปหมดเลยเอาแล้วเราต้องเก็บเหรียญ รวยแน่นอนทำไมอยู่ๆก็มีเหรียญมาเกิดในบ้านได้เนี่ยโอ้หรือมันจะเกิดปรากฏการณ์อะไรบางอย่างขึ้นกันนะโอ้ my god นี่เรามาเก็บเลยเรามาเก็บให้หมดเรามาเก็บกันเลย ดูหน้า พ่อหนุ่มตากลมผม ไม่ใช่ผมทองแล้วนี่โอ้ดูเหมือนว่าชุดที่เราได้มาเมื่อกี้จะไม่ได้ทำแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะเราจะทำสีผมใหม่ด้วยตอนนี้ผมส้มเป็นหนุ่มผมส้มตาฟ้าตากลมยิ้ม ยิ้มเจียมเจียมมากดู <laughs> เขายิ้มเจียมเจียมมาก <coughs> เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์แอมแอม เรียบร้อยหมด เอาเลยไปไหนไปไหน กลับมาก่อนโอ้โอ้โอ้เย่ได้แล้ว โอ้ การไปโรงเรียนของเราในวันแรกก็จบลงแล้วนะนี่กำลังจะเริ่มในวันที่2โอ้ดูเหมือนเพิ่งสังเกตเห็นนะว่า เรามีเพื่อนร่วมห้องแล้วนั่นมันหน้าตาแบบนี้คุ้นๆนะนั่นคือแม่สาวที่เราจีบที่โรงเรียนนี่นะโอ้ ยอดเยี่ยมไปเลยฮะในที่สุดเราก็มีแฟนสาวสุดสวยแสนแซ่บปากแดงผมส้มเหมือนกันด้วยเงอโอ้ตอนนี้เราได้ตังค์มาทั้งหมด800 บาทนะจากการวิ่งเก็บเหรียญเมื่อกี้ เราก็มาแต่งห้องกันหน่อยดีกว่าไหมล่ะ เอาอะไรดีอะ เอาคอมก่อนเลยเอาคอม นี่มีคอมใช้ได้อีกอย่างหนึ่งเหรออีกอย่างหนึ่งเอาต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นี่ห้องจะได้มีพื้นที่สีเขียวโอเค พอตกแต่งห้องเท่าที่เรามีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มวันที่2กันเลยดีกว่าวันที่2ของการไปเรียน อันดับแรกก็คือเราต้องชูดถุงขยะให้ลงถังขยะอย่างนั้นเหรอโอ้ อาจจะเป็นกิจวัตรก่อนไปโรงเรียนนี่ถังขยะอยู่นี่ คือคนเราน่ะมันจะเดินไปทิ้งเฉยๆมันก็จะแบบ ไม่มีเรื่องราวที่น่าสนใจพอไงเดินไปทิ้งโอ้เฉยเรามาชูดกันดีกว่า skill การชูดนี่ หาองศาก่อนนะประมาณนี้ได้หรือเปล่านะประมาณนี้ ลง ชัวร์โอ้โห เทพ เทพซ่า ไม่ไหว อะไรจะเทพขนาดนี้ สำหรับ day 2นะฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือจอดรถเพื่อเข้าไปเรียนใช่ไหมเนี่ย แต่ว่า ไม่ดิ หรือว่าเราถอยรถออก เอ๊ะ สักอย่างหนึ่งอะแต่เราต้องขยับ park เอ้ย ขยับรถที่อยู่ใน parking ที่อยู่ในที่จอดรถอะเพราะว่ามัน จอดขวางทางกันมั่วซั่วไปหมดอยู่นี่ไหนดูสิ เราต้องหาทางพารถออกไปข้างนอกให้ได้ อันนี้ออกได้เลยปะ อันนี้ออกได้เลย นี่ไงไม่มีอะไรกั้นอยู่ นี่ก็ออกได้เลย นี่ก็ออกไปเอาจะชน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 ไปดิ ไปละเรียบร้อยคันนี้ไป อ้าวแค่นี้เองเหรอโถย โถจิ๊บจอยจิ๊บจอย โอ้ special girlfriend อีกแล้ว อุ้ยน่ารักนะเนี่ย เอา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  โอ้ อันดับต่อไปเรามา exercise to burn calorie นะ เรามาออกกำลังกาย ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีรูปร่างที่ดูหล่อเหลาวู้ฮู้ไหน ลองดู ไป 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 เออต้องกดกดไม่โดน ให้มันต้องโดนปุ่มสีตรงสีเขียวอ่ะ ต้องโดนตรงสีเขียวใช่ป่ะ เกรด เกรดอ่ะ เงยเรียบร้อยมีหุ่น หลังจาก exercise เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาฝึกเล่นกีตาร์โห ไม่ธรรมดาแล้วนะ นอกจากจะ เล่นกีฬารูปร่างดี สุขภาพดี แล้วก็เล่นกีตาร์เล่นดนตรีเป็นโหสาวๆชอบ <laughs> แน่ๆเราต้องเป็น หนุ่มฮอตใน High School แน่ๆร้อยอะจับคอร์ด ยืดนิ้วมา ยืดนิ้วมาสิ เออ <laughs> ยืดนิ้วออกมาอ้าฮ่าคอร์ดอะไรคะเนี่ยตาแนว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 เล่นเพลงอะไรเหรอพ่อหนุ่ม โอเค ต่อไปกันเลยดีกว่า เอาแหละ จบ day 2ไปแล้ว เรามีเงินสะสมอยู่ทั้งหมด700 บาท เราสามารถแต่งห้องได้ อันนี้ room เรายังไม่ได้แต่งเลย โอ้ นี่มันคือการตกแต่ง wallpaper นะ โอ้ยคุณ girlfriend ดูเหมือนจะทำผมใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ด้วยแล้วก็สวยนะ เธอสวยขึ้นนะแม่สาว โอ้ เหลืออีกหนึ่งเออเหลืออีก400อัปเดตได้อีกหนึ่งอย่าง เอาเป็นอัปเดตอันนี้ ได้ลูกบาสเหรอ โอเค โอเค ลูกบาสก็ลูกบาสอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเริ่ม day ที่ 3 กันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาของที่อยู่ในนี่ไง หาสมุดที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋า อ่ะ นี่ไง โอ้โห จิบจอย จิบจอยมาก อ๋อได้ new skin ด้วย เป็นไอหนุ่มสไปเดอร์แมน โอเค ได้เลย ต่อไปก็ ทำข้อสอบหรือไปทำแบบทดสอบ Quiz น่าจะเป็น โอ้ เขาถามว่ามี square ทั้งหมดกี่ square สักสี่เหลี่ยม <laughs> มีสี่เหลี่ยมกี่อันใช่ไหม How many of square ใช่ป่ะ แน่ ๆ เลย นับเลย 1 2 3 4 4แล้วไงต่อ นี่ไง สี่เหลี่ยมอันใหญ่อีกอันหนึ่ง5ว่าแต่แล้วเขานับแบบนี้ไหมอะ อย่างนี้มัน เอ๊ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เรียกว่า square ดิ มันเรียกว่าสี่เหลี่ยม มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า <laughs> พูดเองงงเองอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยอะเรารีบทำข้อสอบกันดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลาแค่ข้อเดียวเอง เอาว่าเราตอบ5ไปก่อน ได้ปะโอ้ยถูกด้วย โอ้โห ฉลาดล้ำนำโลก โอเค เราไปกันต่อดีกว่าโหเราได้โบนัส อย่างนั้นเหรอ เอาสิ เอาเลย เอาเลย นี่มา เก็บ รวย รวยแน่ เราจะได้มีตังมาตกแต่งห้องหอของเราเฮ้ยเราต้องแบบสภาพแวดล้อมที่ดี ก็ทำให้เรามีสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี เพราะนั้นเก็บตังค์แต่งห้องกันเถอะ โอ้ย เดิน เดินไปสิพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสไปเดอร์แมน อยากเป็นสไปเดอร์แมน ใครเคยฟังเพลงนี้บ้างอะเราได้ยินคนแถวบ้านเปิด <laughs> เคยได้ยินคนแถวบ้านเปิดเพลงนี้อยู่ ปุ๊บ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 หมดอย่างเนี้ย โอ้ย วิ่งวน วิ่งเป็นวงกลม วิ่งเป็นวงกลม ไป เรียบร้อยอ้าว <laughs> โอเค ต่อมาเราให้หาความแตกต่างอย่างนั้นหรอของกระดาษพวกนี้ โอเคได้เลย มันต่างกันตรงไหนนะกำลังดู ตัวหนังสือก็เขียนเหมือนกัน โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เหมือนจะแอบเห็นแล้วนิดนึง นี่ไง นี่ไง สีเขาเรียงสีให้เหมือนกันนี่ อันอื่นเขาขึ้นต้นด้วยสีฟ้าหมดเลย อันนี้ขึ้นต้นด้วยสีเขียว อันนี้ใช่ไหม Genius ฉลาดล้ำ บอกเลย อันนี้คือหาอะไรก่อน มีอะไรที่มันต่างกันก่อน ฮัลโหล มองไม่รู้เรื่องเลยเอ้ย ยากไปเปล่าพศยากไปหรือเปล่าคะทุกคนอ๋อเนี่ย นี่เหรอ ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง เล็กๆ นี่ เขาเขียนตัวหนังสือไว้ด้วย แต่ว่ากระดาษใบอื่นไม่เห็นมีเขียนเลยนะ อันนี้แน่ ๆ เลย โอ้โห ฉลาด ฉลาด แล้วก็อันนี้อะไรคะ อันนี้เหรอใช่ไหม สีแดง เส้นสีแดงไม่เหมือนอันอื่นใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆกดเลย โอ้ ไม่ธรรมดา good very good โอ้ อย่างสุดท้ายแล้วทำความสะอาดกระจกอ๋อนี่เราได้เป็นเวรทำความสะอาดของโรงเรียนด้วยเหรอใช่ไหม ทำความสะอาดกระจกนะ นี้เรียบร้อย เมื่อกี้เราฉีดน้ำยาเสร็จแล้วเราเช็ดเอาไม้เช็ดเอาไม้เอ้ยไม้เลยหน้าต่างไง เรียบร้อยสู่ใส่แก้วอุ๊ย new skin อุ้ยเป็นพ่อหนุ่มผมแดงนะไอ้หนุ่มผมแดงเอาเท่ นี่ เรียบร้อยผ่านไปแล้ว3วันกับการไปโรงเรียนอย่างสนุกสนาน โอ้เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรามีตังค์900 บาทเรามาอัปเดตห้องกันหน่อยดีกว่าไหม นี่อัปเดตนี่หน่อยได้อะไรโอ้ปลาที่ปลาลูกดอก แล้วก็ ผนังห้องอันนี้เราว่าสวยแล้วอะเอาแบบนี้ไว้ก่อนแล้วก็600เราอัปเดตแค่อีกอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นไงได้อะไรอะ โอ้ได้ต้นไม้ดีๆสวยๆโอเค อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือชีวิตการไปโรงเรียนอย่างสนุกสนานไปโรงเรียนอย่างไรให้สนุกดีกว่า อย่างนี้ตอนนี้เราเป็นพ่อหนุ่มผมแดงนี่หนุ่มผมแดงแล้วแฟนสาวผมส้มของเราเอ้ย น่ารักนะเนี่ยแฟนสาวของเราเอ้ย แล้วก็ นะไว้เจอกันใหม่ในเกมอื่นๆบ้างดีกว่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนละจ้ะบ๊ายบาย